สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KR lifestyle คนไทยในสวีเดนค่ะ วันนี้เราก็มีคลิปวิดีโอ เก็บเห็ดดำขาเหลืองดอกกำลังกินเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ
กลัวเหยียบมากเลยเพราะว่ามัน สีเดียวกับใบไม้อะจ้ะ นี่จ้า แต่ก่อนนี้ก็ดีใจมากแล้วจ้ะทุกคน คิดว่าจะไม่ได้เจอซะแล้ว เห็ดมันยังไม่ออกเลยจ้า นี่จ้า อันนี้โดนแสงโดนน้ำบ้างก็เลยได้ขึ้นนะนี่ แล้วก็ ตรงนี้อีกหน่อยนึง เหยียบเห็ดใช่ไหมล่ะ เรา กำลังขึ้นจ้ะ ป่านี้ต้องใช้เวลาเราว่าเรากลับมาเราจะได้เก็บนะเนี่ยป่าเนี้ย จ้าเห็ดที่ได้นะจ้า เอาหมดแล้วค่ะตอนนี้หายาก <laughs> โอ้ยเห็ดแครอทมันดอกงามงามคือไปเกิดที่บ้านเราบ้างได้ไหมเนี่ย เนี่ย ดูเห็ดเกาลัดดอกนี้สิ โอ้ยไปซะแล้ว มีดอกนี้เนี่ยน่ากินที่สุดเลยเรามาหลายเลยจ้าตรงเนินเขาพอดีเลย นี่จ้ะ มันขึ้นตรงนี้พอดีเลยเนินเขาจ้ะ ดูดิงามไหม อุ๊ยล้นมือ นี่จ้ะ ดูสิเนี่ย แต่ไม่เล็กแล้วนะ เอาไปกินเถอะ โอ้เยอะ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 เลยอะจ้ะ ดูสิ เยอะมากเลย เยอะมาก กำลังขึ้นนะจ๊ะ เขาเพิ่งได้น้ำนะ เขตที่เราอยู่นะคะ น้ำเพิ่งมา และเห็ดนี้ก็ปีนี้น่าจะได้กินเยอะอยู่จ้ะ สำหรับคนที่ ชอบเก็บเห็ดนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ซื้อกินจ้าในห้างมีขายเห็ดเนี้ย โลก็หลายเป็นพันบาทนะจ๊ะ เก็บดีกว่าเนาะ ถ้าเรารู้จักก็เก็บจ้ะ ไม่รู้จักก็ซื้อกินจ้า ปลอดภัยดีคนดูจ้า นี่ เห็ดจะอยู่แบบนี้นะคะกับป่าบลูเบอร์รี่แล้วปีนี้เราว่าเยอะอยู่ มีหลายที่ที่เราพอ นี่จ้ะ โอ้ งาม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  กำลังกินเลยนี่ เห็ดนี้กับใบไม้ก็จะเป็นสีคล้ายๆกันนะจ๊ะ อยากให้ดู อยากให้ดูตรงนี้ นี่ เธอขึ้น จริงเลย รับแสงเลยจ้ะตรงเนี้ย ล้นมือ <laughs> เดี๋ยวกองก่อนนะ นี่จ้ะ นี่ทุกคน เห็ดงามงาม งามมากเลย อันนี้ก็เป็นเห็ด trattkantareller ที่ได้นะคะ ได้ไม่เยอะจ้า แต่ก็พอได้แกงอยู่จ้า อะไรก็ขึ้นจ้า แต่แบบนี้เราไม่เคยกินนะ สวยดีนะ นี่จ้ะ อุ้ยขายาวดีจริงๆเนี่ย แล้วก็นิ่มมากด้วย เพราะว่ามีโดนน้ำ โดนน้ำฝน นี่จ้า เห็ด เก็บ พอได้เก็บอยู่จ้ะ นี่ นี่ โอเคนะ เอ้ยนี่เห็ดหลบ เห็ดหลบ เห็ดหลบค่ะ เห็ดหลบดูดิ <laughs> อุณหภูมิมันได้พอดีจ้ะ มา มีอีกไหมต้องไปหาต่อ คิดว่าข้างบนมีเห็ดนะ ตรงเขาน่ะ เก็บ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  เก็บเลยจ้า เมื่อเจอตรงนี้หยุดชะงักเลยจ้ะ อีจ้ะ นี่ โอ้ดูสิเพื่อนๆก่อเป็นกำเลย นี่จ้า กล้านั่งเลย นี่จ้าโอ้ยยังงามเลยอันนี้ เอาเฉพาะต้นใหญ่ๆนะ นี่จ้าเพื่อนๆ ได้เยอะนำใจอยู่จ้าที่เดียวเลย โอ้เห็ด trattkantareller ขึ้นเต็มเลยจ้า นี่อีกอู้เยอะแยะเลยจ้าเพื่อนๆดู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  เยอะมากมายเลย
บริเวณตรงนี้จะเป็นดอกเห็ด trattkantareller หรือว่าเห็ดดำขาเหลืองเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าเขาเล็กมากเลยเราไม่ได้เก็บนะคะ ก็ไปอีกวันหนึ่งก็คงมีคนเก็บไปแล้วค่ะ ก็ไปอีกวันไม่มีแล้วค่ะ ก็เอาไว้ให้คนที่เขาสูงวัยเก็บนะคะ แถวๆนี้อยู่ด้านนอกติดถนนจ้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกการติดตามเลยจ้า Thanks for watching. Bye bye สวัสดีค่ะ